ไม่มีหรอ ครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาส่งเรือที่ จังหวัดอยุธยานะครับอำเภอท่าเรือเนาะ แถวแถวเขื่อนพระราม6นะครับ เป็นเรือสแตนเลส5 เมตรนะครับ เจ้าของชื่อพี่อานนท์ นะครับผม นี่โบกมือหน่อยครับ นี่เผื่อใครรักไปเข้าไปดูนี้ยูทูบเลยครับ โอเค ก็นานาท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับผม นี่นะครับ ก็ขอบคุณพี่อานนท์นะครับที่ให้ความ อนุเคราะห์สั่งเรือมาใช้นะครับ นานาท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับหรือมาดูเรือแถวๆนี้ได้นะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ
เดี๋ยวก่อนรถไหลต้องมาทำแค่ก่อน